โอ้โห บ้านสวยอีกหนึ่งหลังแล้วนะฮะ หลังนี้หน้ากว้างๆเลย สิบ เมตร ขอต้อนรับสู่ DeHome by เจ โอ Home นะฮะ ห้าห้องนอน สองห้องน้ำ แปลงริม แปลงมุมด้วยนะครับ จอดรถสบายๆเลยนะครับ บ้านหน้ากว้าง สิบ เมตร ตัวบ้านนะครับก็จัดเต็มเลยนะฮะ โรงจอดรถหลังคาก็เป็นหลังคา พี ยู โฟมอย่างดีเลยนะฮะ ก็เป็น ฉนวนกันความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็สีนี่ให้ความอบอุ่นละมุนเลยนะฮะ ห้าห้องนอนเลยนะครับ ไปครับงั้นเดี๋ยวไปดูภายในตัวบ้านกันว่า เราทำอะไรให้บ้างนะครับ อ่า จอดรถถ้าเป็นอีโคคาร์ก็จอดต่อกันได้สองคันนะครับ ก็จะมีมุมตรงนี้ให้เลยนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ แล้วก็มีมุมโถงทางเดินตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถ walk in ไปยังตัวครัว ภายในตัว บ้านได้เลยนะครับ ชุดปั๊มน้ำจากแบรนด์ดังนะครับ จัดให้นะครับ อันนี้ด้านข้างตัวบ้านนะครับ นี่นะครับ ก่อนพาเข้าตัวห้องโถงนะครับ ก็เดี๋ยวชม ห้องนอนหรือว่าห้องอเนกประสงค์ห้องแรกก่อนนะครับ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านมีช่องแสงให้เรียบร้อยนะครับ สามารถมองไปยังวงจอดรถได้เลย ไปครับไปชม ห้องนั่งเล่นกัน ก็มีชุดโซฟานั่งเล่นแถมให้ มีโต๊ะกลางนะครับ แล้วก็มีชั้นวางทีวี ประดับรูป modern modern สวยๆให้เลยนะฮะ เป็นผ้า canvas เลยนะฮะ ก็ สวยเลยนะครับ มีโคมประดับให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ห้องโถงนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ พี่ๆนี่ครับ โซฟาโต๊ะทานข้าวที่เห็นในคลิปแถมให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ความน่าอยู่ของบ้านแปลงมุมนะครับ ก็จะได้ช่องแสงด้านข้างนะครับ ก็จะไม่ ทึบตันเหมือนถ้ำนะฮะ ก็โปร่งโล่งสบายนะครับ ก็ให้ความน่าอยู่นะครับ อันนี้ตัวครัวนะครับ ตัวครัวก็ครัวตัวไอนะฮะ เราประดับ ตัวโคมเหนือเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะฮะ เป็นครัวไซส์ใหญ่เลยนะครับจะปรับห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์อื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับห้องค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กว้างก็อยู่หกเมตรคูณสี่เมตรเลยนะฮะถือว่ากว้างจัดเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องที่สองที่อยู่ชั้นล่างนะครับก็ คุณพ่อคุณแม่สามารถพักห้องนี้ได้เลยมีช่องแสงให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถมองไปยังตัว ด้านข้างของตัวบ้านได้นะครับ อันนี้มุมมอง สามารถมองไปหน้าบ้านได้เลยนะครับ นะ โปร่งโล่งนะครับบ้านหันทางทิศใต้นะครับอันนี้ห้องน้ำชั้นล่าง สุขภัณฑ์กริบๆนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะ จกตาหรือเปล่านะครับใช้สุขภัณฑ์เก่าจากบ้านหลังเดิมหรือเปล่าไม่ต้องกังวลเลยนะครับเราเปลี่ยนป้ายแดงให้นะครับอันไหนเรา เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะฮะก็เพื่อให้ลูกค้าประทับใจนะครับมีห้องเก็บของ ใต้บันไดให้ด้วยนะครับสำหรับท่านพ่อบ้านนะครับก็เก็บพวกเครื่องมือช่างได้เลย อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองจากตัวบันไดนะครับมองไปยังโถงชั้นล่างนะครับ ไปครับขึ้นชั้นสองกัน ชั้นสองประกอบไปด้วยสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำแวะห้องน้ำก่อนเนาะ ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างเลยกระเบื้องปูชิดนะครับ ระยะยาวทำความสะอาดก็ง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ ห้องนอนด้านหลังนะครับห้องนอนห้องที่ สามก็มีช่องแสงให้สองด้านเลยนะครับก็สามารถ เปิดให้ลมได้ถ่ายเท โฟลว์โฟลว์ได้เลยนะครับ อันนี้โถง ชั้นบนนะครับก็เป็นโถงทางเดินเชื่อมระหว่างแต่ละห้องนอนนะครับ ส่วนนี้ห้องนอนห้องที่สี่นะครับ ก็จะมีช่องแสงให้หนึ่งช่องนะครับ สามารถวางเตียง ขนาดห้าฟุตได้นะครับก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอีกพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ห้องนอน ห้อง master นะครับ น่า ที่เห็นในคลิปนะแถมให้นะครับ เตียงฟูกหมอนแถมให้หมดเลย เป็นของใหม่นะครับลูกค้าบางท่านถามว่าเอ๊ะพวกเครื่องนอนในของเก่าหรือเปล่านะครับของใหม่นะฮะอุ่นใจแล้วก็วางใจได้เลยนะครับเราไม่ใช้ของ เก่ามาแถมให้ลูกค้าแน่นอนครับ โต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้านะครับแถมให้ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง เตียงไซส์ห้าฟุตนะครับ พี่ๆสังเกตก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่อีกเยอะเลยนะฮะก็สามารถวางเตียงได้อีกชุดหนึ่งเลยนะครับก็หรือว่าท่านเจ้าของบ้านจะปรับเป็นมุมอย่างอื่นก็อันนี้แล้วแต่เลยนะครับเป็นมุม นั่งเล่นหรือว่ามุมหาโต๊ะทำงานสักชุดหนึ่งนะครับก็ยังมีพื้นที่เหลือเฟือเลยนะครับ เอาล่ะครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาบ้านสามสิบห้าตารางวาหน้ากว้างสิบเมตรนะครับห้าห้องนอนสองห้องน้ำครอบครัวขนาดกลางอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะฮะหลังนี้ราคาอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า ล้านบาทนะครับบ้านพฤกษาสามสิบสามบางบัวทองนนทบุรีเรานี่เองนะฮะโจมขอรายได้ เผื่อๆนะครับ สามหมื่น บาท ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง สี่ เก้า สี่ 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 ไลน์ ไอ ดี ดี ดอท โฮม แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
ก่อนจากไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ